สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องมิว channel นะคะ วันนี้เอ็ดก็ได้ซื้อน้ำมาถวาย พระธุดงค์นะคะ พระอาจารย์ที่รอบก่อนนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เอ็ดก็มาอีกนะคะเอ็ดจะมา ฟังความฝันของพระอาจารย์นะคะ ก่อนอื่นเอ็ดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟัง ความฝันของพระอาจารย์กันเลยค่ะ
ก็แล้วแต่ใครไม่เอาขาย
นมัสการค่ะหลวงพี่
นั่น
อืม
ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพี่
สาธุ จ้าสาธุสาธุ
จะวันนี้ก็แวะมา เยี่ยมหลวงพี่ค่ะ
นั่ง
<laughs> จะก็อยากจะมาถามหลวงพี่ว่า หลวงพี่ฝันอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อเรื่องความฝันนี่อาตมา
ค่ะ
ไม่ได้ฝันหรอกแต่จะพูดเรื่องเหตุการณ์จริงนั่นแหละ
อ๋อพูดค่ะ
ว่า วันนี้ก็มีโยมมาหา
อ๋อ
มีโยมเข้ามากับพระสองรูปโยมอีกสามโยมอีกสามคนเนาะ
ค่ะ
เข้ามาพอดีตาเขามีวิทยุเครื่องนึง
อ๋อ
เขาก็มานั่งคุยสนทนากันอยู่นี่แหละ
จ้ะ
อาตมาก็นั่งอยู่บนเก้าอี้นั่นแหละ แต่เนี่ยอยู่ดีๆตาเขาบอกว่าวิทยุมันดังเองเขาว่าเขาไม่ได้เปิดไม่รู้ใครเปิดเขาว่าเขาก็พากันนั่งคุยกันอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
โยมเข้ามาพระสองกับ
แต่ที่ระวังดีนะตาเขามาหา
โยมสามนั่นแหละ
ค่ะ
ตาแหละ
โอ้ยมาทุกวัน
ก็มานั่งคุยอยู่ตรงนี้แหละ
มาทุกวัน
แล้ววิทยุก็ดังขึ้นมาเอง
ที่ ยายนั่งอยู่นี่นะมันยกขึ้น
อ๋ออยู่ๆวิทยุก็ดังขึ้นเอง
ผมขึ้นมาได้
ใช่นั่นแหละ
แล้วใครเป็นคนเปิดเนาะทีนี้
น้ำหนักผมถึง60 กิโลทำไมมันยกขึ้นไหวอ่ะ
ตอนนี้ก็
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแหละ
เราได้ยินไหมตา
อ๋อ <laughs> ตัวว่าจะเป็น
เฮ้ยไปดูไม่เห็นตัวเลย
เจ้าที่เนาะ
น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเขาปกปักสถานที่ตรงนี้อยู่นั่นแหละ
สองครั้งนะ ไม่ใช่ครั้งเดียวครั้งที่สองจับดึงออกมาแต่
จ้าเนาะ
อืม
สูบเลย
อ๋อ
นั่นแหละ
แต่มันไม่เห็นตัวไม่รู้ใคร
แล้ว
ก็อยู่นี่มาได้4 คืน 5คืนแล้ว
ทีหลังตาก็บอกสิว่าจะ
อ๋อค่ะ
มาบอกเลขกับตาโดนเดี๋ยวตาจะซื้อของมาเส้นมาไหว้ให้
ก็มาปฏิบัติไปเรื่อยๆเลยโยม
อยากกินอะไร
ผมไม่เคย
จะอยู่นานไหม
ก็บอกมา
ปรารถนาเอานะผมบอกไม่เคย
คะหลวงพี่ตรง นี้
พี่ก็อยากอยู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ปรารถนา
อ๋ออยู่ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ตาต้อง
จ้า ยัง
ค่ะ
บอกเขา
ไม่อยากไปไหนหรอกอยากอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ จ้ะ
เพราะว่า ถ้าเกิดนั่นก็อยากกินไก่หรือกินหมูอะไรก็
แล้วไม่ฟันบ่หลวงพี่
เรื่องความฝันหลวงพี่ก็เห็นแต่พี่ชายตัวเองนั่นแหละ
ให้มาบอกเลขมาเดี๋ยวตาจะ
อ๋อฝันเห็นพี่ชายของหลวงพี่เอง
ซื้อถูกตาก็จะซื้อมาให้กินอันนี้อดอยากก็
ใช่นั่นแหละเห็น แต่พี่ชายเขา
ฝันเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ญาติไม่มาเส้นมาไหว้ก็เดี๋ยวตาจะทำให้เอง
ก็เห็นเขา พี่ชายที่ตายไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เนาะ
เพราะมันดีอยู่ตรงนี้ไงที่
อ๋อ
เขา
วัดเรือมาขับรถ
เห็นเขาใส่ชุดขาว
คอหักตายตรงคุ้ง
มันก็โค้ง
แล้วก็ไปนั่งอยู่หน้าโบสถ์
อืม
นั่งอยู่หน้าโบสถ์แล้วก็มีพระเดินเข้าโบสถ์เขาก็เอาน้ำเนี่ยรดขาพระและให้พระเดินเข้าโบสถ์
อ๋อค่ะ
พระเดินเข้าโบสถ์ก็หลายรูปอยู่
จ้ะ
ยายมีเสื้อหมาก
เขาก็ อยู่รดน้ำล้างเท้าพระแล้วก็ให้พระเดินเข้าโบสถ์
หมากเคี้ยวแล้วเมาหมากอะไรหมากแข้งหมากถูก
นี่คือของพี่ชายนะ
มา มาป้อนนี่แหละ
จ้ะ
อ๋อ
เขาก็ห่มขาว
อ๋อถ้าหมากอ่อนกินอยู่ถ้าหมาก
จ้ะ
นั่นแหละ
แข้งไม่กิน
แล้วทีนี้หลวงพี่ก็รู้สึกตัวขึ้นมาก่อน
อ๋อก็เลยตื่นใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วพี่ชายอายุเท่าไหร่คะหลวงพี่
พี่ชายหลวงพี่อายุ38 ปี
อายุ38 ปีอ๋อ
ใช่
ก็เอาอายุของพี่ชายหลวงพี่เลยค่ะเพราะว่า <laughs> ไม่ต้องตียุ่งยากเนาะใช่ไม่ต้องตียุ่งยากหรอก
<laughs> เออ ไม่ต้องยิ้มยัง อายุ
แล้ว
ต้องตีก็
38
พี่ชายของหลวงพี่เป็นอะไรเสียชีวิตคะ
หลักเจ็บ
ถ้าพูดไปแล้วนะช่วงนี้เขามีแต่โรค
อ๋อ
เลิกโรคซึมเศร้าคิด
อืมอ๋อ
มีแต่คนคิดเยอะช่วงนี้
อ๋อ
เหมือนกับ
สภาวะกระแสมันร้อน
เป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนาะ
เป็นโรคซึมเศร้าอ๋อเครียดเนาะ
ใช่มีแต่ความคิด โรคเครียดโรคอะไรมันเยอะ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลย ตัดสินใจ
เดี๋ยวเอาไปกินบ้านมะม่วง
ผูกคอตัวเองนะ
เอาไปปักปักปัก
อ๋
จ้ะ
ใส่
อ
นั่นแหละ
พริกป่นคลุกข้าวกิน
ค่ะ อุ้ยเขาว่าถ้า
มันเปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยว
ผูกคอแบบนี้เฮี้ยนนะ
ไม่เปรี้ยว
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่รู้ว่า
ตากินได้
เนาะหลวงพี่เนาะ
<laughs>
ขึ้นมาสองแล้วสองลูกแล้ว
ได้ข่าวลือมาค่ะหลวงพี่
อืม
อยู่คนเดียว
จ้ะ
นั่นแหละ
เนาะนี่ก็
แล้วที่ว่า
กินได้ทุกวัน
ก็ให้ตะมอนไปบ้างให้ก็เหลือไปบ้าง
คนที่บ้านก็ไม่เห็นว่าหลวงพี่ผูกคออย่างเงี้ย
เห็นเขาก็เห็นกันหมดนั่นแหละเขาเห็นต
อืม
อนเขาไปแล้วนั่นแหละตอนเขาเสียไปแล้ว
จ้ะ เออ
จ้ะอ๋อตอนที่เสียแล้ว
และ มาไหมมาหาไหมอย่างพอทำบุญอะไรเสร็จแล้วเห็นมาหาอะไรไหม
เขาก็มาหาหลวงพี่อยู่คืนหนึ่งนั่นแหละ
อืม
อืม
หาหลวงพี่อยู่คืนหนึ่งแค่นั้นแหละ
จ้ะ
อืม
ชอบกินเขาก็ข้าว
แล้วชาวบ้านเขาพูดว่าทางบ้านก็มีคนเห็นเขาเดินอยู่
ปัก อะไรเขาก็เทใส่พริกป่น
อ๋อ
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้เลยว่า ยังไงแต่ที่ล่าสุดหลวงพี่ฝันก็คือเห็น ห่มขาวนั่นแหละแล้วล้างเท้าให้
จ้ะ ให้พระ
พระเดินเข้าโบสถ์
อ๋อ
จ้ะ
ห่มขาวล้างเท้าให้พระเดินเข้าโบสถ์
ใช่
ไม่จะตีความฝันยังไงเนาะก็ให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านช่วยกันตีความฝันของหลวงพี่ดูนะคะ
ไอ้ ที่หลวงพี่บอกอะไรนะ
เพราะว่าหลวงพี่ก็ฝันแล้วนะคะฮะ
ว่าเกิดวันที่
โอ้
เอออะไรนะ
เกิดวันที่อะไรคะหลวงพี่
เกิดวันที่14
เออแล้วก็
เกิดวันที่14
แล้วก็ตายวันที่14นั่นแหละ
ตาย เออนั่นแหละ
ตายวันที่ 14
มันนั่นแหละก็ต้องเอาไอ้ตัว
เนาะทำไมมันเหลือเชื่อแบบนี้เนาะ
ต้องเอาไอ้
วัน
คน
นี่ไง
เกิดกับวันตายตรงวัน
เขา หมดอายุ
วันเดียวกันเอออย่าไปค้ำอย่าง
เดียวกันเนาะ
เขาหมดอายุ
นั้น
ค่ะอ๋อ
เขาทำมาแค่นั้นเขาหมดอายุเขาแล้ว
ใช่นะเขามาวันไหนก็ไปวันนั้นประมาณนั้นนะหลวงพี่
ตามพระดีเย็นมาที่
ใช่
นู่นหรอก
จ้ะ
นู่น
พอดีแหละ 38
มา 14ไป 14
ไปดีเย็น
เนาะ
38เต็มพอดี
อายุ38เต็มพอดี
ก็เอา38
อ้วนของ
38 กับ
38
ยาย
ไม่ตัวอ่อน
14
141 นะคะท่านผู้ชม
อยู่นี่ผมผ่าไว้
อันนี้
ยกออกตรงไหน
พระ
พระ
อยาก
อาจารย์ไม่
ไม่ได้บอก
ยกออกเลย
ได้บอกหวยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็แอดก็ตีความ
ความฝัน
ฝันของพระอาจารย์เองเนาะ
ขึ้นยกมามัน
ใช่
เพราะว่าเราก็ <laughs> ชอบหาหวย
<laughs> เราก็ตีเอาเอง
<laughs> ตีเอาเองค่ะท่านผู้ชม
หลวงพี่ก็เล่าความฝันให้ฟังเราตีเอาเอง
เอาเถอะไม่เป็นไรหรอกยังมี
เนาะ จ้ะก็ให้ท่านผู้ชมลอง
มันน้อยเกินมัน
เขาซื้อเอามา
ตีความฝันดูนะคะ
ไม่ต้องตีแล้ว
ไม่ต้องตีเนาะเอาอายุ
เอาอายุ
มาลูกเดียว
ของ
กับวันตายแล้วก็วันเกิด
กัน
วันตายกับวันเกิดก็วันเดียวกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
วันเดียวกันกลับให้เรียบร้อย <chuckles>
วัน อายุเนาะอายุ 38 83
ใช่ 38ครับ อายุ 38 เต็ม
แล้วคนตายก็ต้องเป็นเลข0ด้วยเลยเนาะ
380ก็ว่ากันไป อ้าวก็กันไป
<laughs> ก็แล้วแต่เราจะ ตีความฝันนะคะท่านผู้ชมคะก็
คิดเอา แล้วแต่เราจะ คิดเอายังไงจินตนาการเอาก็แล้วกัน <chuckles>
เพราะว่าใคร ตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหลวงพี่หรือว่าพระอาจารย์ก็ได้เล่าความฝันบอกแล้วนะคะแต่ว่าหลวงพี่ท่านไม่ได้บอกหวยนะ
เดี๋ยวฉันคอมเมนต์บอก 140
ก็เลือกไปไปเพลงฝันตรงนี้
คะท่านผู้ชมเพราะว่าท่านมาอยู่จุดนี้ก็มาปฏิบัติธรรมค่ะท่านผู้ชม
ฝันว่าไง
มา
แล้วก็
เนาะ
ปฏิบัติ
นี่ก็
มา
ธรรม
ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว
ปฏิบัติธรรมค่ะ
เราก็มา
แอดก็เลย
ก็เลยบอกว่าเจ้าอยู่หัวมีกี่คนมันมีคน
มาหาหลวงพี่นะคะแล้วก็อยาก
ก็เป็นเลขหนึ่งอยู่แล้ว
จะมาขอโชคขอลาภนั่นแหละแต่
ทีนี้เขาว่า
แต่หลวงพี่ไม่มี
ว่าหลวงพี่ไม่มีโชค
ใช่
ไม่มีตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชมมีแต่ความฝันให้นะคะ
เขาก็มีแค่นั้นเหรอมันก็มีแค่นั้นเอง
ให้ท่านผู้ชมตีเอาเองนะคะ
ไปอย่างเร็ว
ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า หลวงพี่ก็
ฝันเห็นองค์ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าองค์ที่
เล่าความฝันบอกแล้วนะคะ
ก็
มันจะตอน
ปัจจุบัน
เอาตามความฝันแหละ
นี้นะ
เนาะเพราะ
ค่ะ
ตัวเลขมันจะออกพรุ่งนี้ก็
ว่า
เอาตามความฝันนั่นแหละ
เอาตามความฝันนี่แหละเพราะว่า
พรุ่งนี้เขาก็จะมาวุ่นวายแล้ว
บางที น่าจะฝันแม่นก็เป็นได้เนาะเพราะว่าฝันเห็นพี่ชาย
ก็วุ่นวายแหละเนาะคนมาหาเลขหาเบอร์นี่แหละมันก็วุ่นวายอยู่แล้ว
คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
วุ่นวายอยู่แล้ว
พี่ชายของหลวงพี่อายุ 38 ปีนะคะแล้วก็วันเสียก็
ก็วุ่นวายอยู่แล้วไปแล้วแต่ยายก็เรื่อง ผมไม่
วันที่
วันที่
ซื้อก็
14 ตรงกับวันเกิด
4วันเกิด
ผมไม่เคยซื้อ
ก็วันที่ 14 นะคะท่านผู้ชมคะ
อายุ 68แล้วก็ทาย
ก็เอาแค่นี้พอนะคะท่านผู้ชมคะ
67 เท่าไหร่นะ 68
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
เออ 68 68หรือ67นี่
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel
เอามันก็ถูกเลข3 ตัวตรง
ถูกหวยร่ำรวยไปกับความฝันของหลวงพี่นะคะค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขายโชคดีค่ะ
เลขอะไร ตัวเลขอะไร หนึ่ง
ขอบพระคุณมากค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสาธุสาธุเจริญพร
สาธุจ้า
สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมช่องมิว channel ทุกคนนะคะ
ใหญ่ตมูเด็ดเด็ดเรียกตัวอะไรเด็ดเด็ดเด็ด ปริศนาเมื่อกี้เนาะ
จงโชคดีกับความฝันของหลวงพี่นะคะ
ไม่ต้องใส่แล้วตาถ่ายธรรมชาติไปเลย
และก็ถูกหวย รวยๆกันยกช่องเลยนะคะ
ปากอะไรทำไมเนาะคนแก่ๆ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเขาสั่งให้เราไปอยู่สุขสบายแล้วก็ต้องไป
มันสุขสบายเกินไปก็พระสุขสบายเกินไปมันก็ไม่ดีนะยาย
จ้า
จ้ะเนาะ
ให้ลำบากบ้างก็ดีเหมือนกันจะได้รู้ มีบทเรียนรู้บ้าง
จะได้ จะได้มีบทเรียนเนาะ
นั่นแหละ
จ้ะ คุณตาก็ไม่ฝันเนาะคุณตาเนาะ
อยู่เงี้ยดีแล้วกึ่งกลางน่ะ
ไม่ฝัน
ไม่ฝันเจอแต่งูจริงๆเนาะ จ้ะ
ไม่ฝัน
ขอบพระคุณคุณตามากค่ะที่ให้ข้อมูลขอบคุณค่ะ